สวัสดีนะคะท่านผู้ชม ช่อง Mae Tum Channel นะคะ พาพี่เพียงน้องพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมขบวนเรือลากจูงเรือติดแห้งนะคะ ช่วงนี้ น้ำลงมากเลยท่านผู้ชมมาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือนะคะ ทั้งเรือโป๊ะทั้งเรือ บรรทุกเรือลากจูงนะคะท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางน้ำด้วยนะคะ ช่วงนี้ประสบปัญหาค่ะน้ำลงเยอะมากสินค้าก็ต้องส่งนะคะ เป็นกำลังใจกันนะคะ ชมเรือติดแห้งนะคะสองหัวแล้วลากช่วยกันดึงให้หลุดนะคะ จากเรือติดแห้งภาษาบ้านๆเราก็จะเป็นเรือติดหล่มนะคะ ชาวเรือจะเรียกเรือติดแห้งค่ะ ดึงข้างหน้าสองลำนะคะ แล้วก็ดึงท้ายอีกหนึ่งลำนะคะ เพื่อจะให้เรือโป๊ะลำนี้หลุดออกจาก โคลนตมนะคะ ที่ว่าบรรทุกสินค้าหนักแล้วท้องเรือก็จะติด ติดพื้นในใต้น้ำนะคะท่านผู้ชม เรือลำใหญ่มาก เป็นกำลังใจกันนะคะ ว่าจะหลุดไหม โอ้น้ำ กระจุยกระจายเลยค่ะท่านผู้ชม เต็มที่นะคะ เต็มที่ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าน้ำหลากหรือจะช่วงน้ำน้ำแห้ง <laughs> น้ำแห้งแบบนี้ค่ะ พูดผิดพูดถูกขออภัยนะคะ ตื่นเต้นค่ะ โอ้ยด้านบนก็ทำงานกันขมักเขม้นนะคะ เครื่องจักรก็ รถแมคโครก็ตักสินค้าขึ้นจากเรือนะคะ นี่ค่ะท้ายอีกหนึ่งลำนะคะ ช่วยกันดึงทั้งหมดสามลำนะคะท่านผู้ชม โอ้ น้ำลงเยอะมากเลยค่ะแม่น้ำป่าสักนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สู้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  แม่ตุ้มก็ขออวยพรปีใหม่ไทยสักหน่อยนะคะ วันสงกรานต์นะคะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จน ทำการสิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นนะคะ ประสบความสำเร็จทุกประการเลยค่ะ นะคะ โอ้มาเป็นกำลังใจ ให้กับพี่ๆชาวเรือนะ หลุดแล้วนะคะท่านผู้ชม เรือหลุดแล้วนะคะ หลุดกับเรือติดแห้งแล้วนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ท่านเข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะคะกราบขอบพระคุณงามโอ้ด้านบนก็ทำงานนะคะ อย่างขมักเขม้นตักงานกัน ตักเรือ ตักสินค้าขึ้นจากเรือนะคะใส่รถบรรทุกนะคะท่านผู้ชม ส่งต่อเข้าโกดัง เดี๋ยวแม่ตุ้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับ Mae Tum Channel นะคะ ถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ หลุดแล้ว